สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน EP ที่ 111 นะคะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด 24 รายการนะคะ รายการละ 200 บาท ถ้ารับ 2 องค์ 300 นะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 099-056-7929 นะคะ ID Line MILKM2560 นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 นะคะพระคะแนนนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ องค์เล็กมากเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ รอยปั๊มด้านหลังแบบสวยมากชัดมากเลยนะคะ สีแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 1 นะคะพระคะแนนนะคะ รายการที่ 2 นะคะ พระนางพญานะคะ สีเรียบๆเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ ตรงนี้แบบว่ารอยนูนแบบสีสวยมากพี่ๆรายการที่ 2 นะคะ พระนางพญานะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะ รายการที่ 3 นะคะ พระรอดนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆอันนี้ดูเก่ามาก นี่พี่ๆดูสีดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ สีเก่ามากเลยนะคะ พระรอดนะคะ รายการที่ 3 นะคะ องค์ละ 200 นะคะพี่ๆถ้ารับ 2 องค์ 300 นะคะ ส่งฟรีนะคะพี่ๆอันนี้พระรอดนะคะ รายการที่ 3 นะคะ เก่ามาก รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 พระรอดนะคะ อันนี้แบบว่าสีเนียนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นแบบว่า รอยตามอายุการใช้งานนะคะพี่ๆพระรอดนะคะ รายการที่ 4 นะคะ รอยปั๊มแบบชัดมากสีสวยมาก นี่พระรอดนะคะ รายการที่ 4 นะคะพี่ๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่ 5 นะคะพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอนะคะอันนี้ดูเก่ามากเลยนะคะพี่สีสวยด้วย รายการที่ 5 นะคะพระซุ้มกอนะคะ นี่ ดูเก่ามากพี่ๆพระซุ้มกอรายการที่ 5 นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6พระลีลานะคะ สีแบบว่าเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่6พระลีลานะคะ นี่ ดูเก่ามากด้านหลังเก่ามากเลยอะ พระลีลานะคะรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพระลีลานะคะ รายการที่7นะคะ พระเนื้อดินนะคะไม่ทราบที่นะคะแต่ว่าดูเก่ามาก นี่มี2ด้านนะคะพระเนื้อดินนะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะพี่รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด รายการที่8นะคะ นี่สวยมาก วัดเขาน้อยหัวหินนะคะประจวบคีรีขันธ์นะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่หลวงปู่ทวดนะคะรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะพระซุ้มกอนะคะ สีสวยมากเลยนะคะพี่ๆนี่ แบบเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ สวยมาก แล้วก็ตรงนี้แบบจะเป็นแบบรอยร้าวตรงนี้นิดนึงนะคะพี่ๆรายการที่9นะคะพระซุ้มกอนะคะพี่ๆ สวยมากเลยนะคะ รายการที่10นะคะรายการที่10พระคะแนนนะคะสวยมากเลยนะคะพี่ๆองค์เล็กๆน้อยๆแบบนี้ ดูตรงรอยชั้นดูตรงองค์พระสิสวยมากเลยนะคะพี่ๆพระคะแนนนะคะ องค์เล็กมากนี่ รายการที่10นะคะโอ้ย แมงวัน รายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะหลวงพ่อเงินนะคะ อุ้ยอันนี้ดูเก่ามากเลยนะคะพี่ๆ หลวงพ่อเงินนะคะรายการที่11นะคะ นี่ สีค่อนข้างสึกนะคะพี่ๆดูเก่ามากเลย ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะพระคะแนนนะคะ คล้ายๆพระสมเด็จเลยเนาะ แต่ว่า เจ้าของนะเขาบอกว่าเป็นพระคะแนนนะคะ อันนี้เป็นพระที่ บ้านปู่หนูนะคะ เป็นพระที่บ้านปู่หนูนะคะ นี่ สวยมากเลย เขาบอกว่าเป็นพระคะแนน คล้ายๆพระสมเด็จเลย แต่นี้องค์น้อยมากเลย รายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะ พระซุ้มกอนะคะ อันนี้แบบว่าดูเก่ามากเลยนะคะ รอยองค์พระแบบชัดมากเลยอะ นี่ สวยมาก พระซุ้มกอรายการที่13นะคะ อันนี้รายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์เล็กๆแบบน่ารักมากเลยอะ มีห่วงมาได้ด้านบนด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นนางกวักนะคะ แล้วก็มีแบบอักขระยันต์อยู่รอบๆตรงนี้ด้วย นี่ สวยมากเลย รายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ พระรอดมหามงคลนะคะ หนึ่งในพระเบญจภาคีนะคะ พระดีแห่งล้านนา แบบมากล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่กล่องเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่15นะคะ องค์ละ200นะคะ รับ2องค์300นะคะ พี่ๆ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พระรอดนะคะ พระรอดมหามงคล โอ้ยเดี๋ยวนะ นี่เอาได้ละ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยพี่ๆค่ะ นี่ อยู่ในกล่องเดิมๆแบบว่าสวยมาก นี่ สีเนียนๆแบบนี้เลย สวยมากเลยนะคะพี่ๆ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอหรือว่าหนู อันนี้พาให้ดูแบบเร็วเกินไปพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะ โทรได้ตลอดเลยนะคะ ภาพไม่ชัดภาพเบลอเดี๋ยวหนูส่งภาพให้ดูนะคะ รายการที่16นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ นี่มาพร้อมกรอบพลาสติกสีใสแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ด้านหลังจะมีแบบ เชือกแบบสีแบบนี้มาด้วยนะคะ สวยมากพี่ๆ รายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะ รายการที่17เป็นพระรอดนะคะ องค์เล็กมาก อันนี้ดูเก่ามากเลยนะคะพี่ๆ รายการที่17นะคะ รอยปั๊มแบบว่าสวยมากเลยนะคะ รอยปั๊มแบบชัดมากเลยนะคะพี่ๆ ดูเก่ามากเลยนะคะ รายการที่17นะคะ เก่ามาก อันนี้พระรอดนะคะ องค์เล็กมาก น่ารักมากเลยอะ รายการที่18นะคะ รายการที่18 หลวงพ่อ34นะคะ วัดโพศรีสทารามนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ นี่ขึ้นสนิมสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สนิมแบบตามอายุการใช้งานเลยนะคะพี่เก่ามากอันเนี้ย ดูสิ แบบสีเขียวๆขึ้นอันนี้แล้วอะ งานผูกพันธสีมาทำดีได้ดีนะคะ แล้วก็มีอักขรามียันมีใบโพตรงนี้ด้วย นี่ สวยมากเลยนะคะ รายการที่18นะคะ ถ้าหนูพูดชื่อพระผิดหรือว่าอ่านตรงไหนผิดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่19นะคะ รายการที่19อันนี้เขาเลี่ยมกรอบแบบกรอบเก่าๆกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ เป็นพระที่บ้านปู่หนูเองนะคะพี่ๆดูเก่ามาก นี่ อันนี้เหมือนเป็นตะกรุดหรือเป็นอะไรหนูไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆดูเองนะคะ หนูดูไม่เป็นนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่20นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พิธีมหาพุทธาภิเษกเสาห้า ลาภ อะไร ลาภผล ทวีคูณหลวงพ่อทบนะคะ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะคะ เพชรบูรณ์ในรอบ 20 ปีนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดด้านในให้ดูนะคะ นี่สวยมาก รายการที่20นะคะ นี่หลวงพ่อทบนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อทบนะคะ นี่เนื้อเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเหมือนตะกรุดหรือเปล่าคะนี่สีเงินๆตรงนี้ สวยมากเลยหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่20นะคะพี่ๆพระสมเด็จแล้วก็มีหลวงพ่อทบด้วย นี่มี2ด้านนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เก่ามาก รายการที่21นะคะ พระครูนิมิต สินคูณนะคะ สินคุณ หลวงพ่อประเทืองงานผูกพันธสีมา พระพุทธนิมิต อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ เก่ามาก ดูแค่กล่องก็รู้แล้วนะคะ เก่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูนะคะ รายการที่21นะคะ อันนี้รายการที่21นะคะพี่ๆรายการที่21นะคะ นี่จังหวัดนครสวรรค์ วัดอะไรอะ ตรงนี้ค่อนข้างสึกนะคะ หนูอ่านไม่ออกนะคะพี่ๆนี่ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะพี่ๆรายการที่21นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ๆแต่ว่าสวยมากเลยอะนี่กล่องเดิมๆเลย รายการที่22นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้แบบสีเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินรายการที่22นะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะ ถ้าหนูพูดชื่อพระผิดหนูขออภัยด้วยนะคะ รับ1องค์200นะคะ ถ้ารับ2องค์ รับเป็นคู่ก็คือ300นะคะพี่ๆนี่ ถ้า3องค์ขึ้นไปก็คือคิดองค์ละ150บาทนะคะ นี่ส่งฟรีนะคะพี่ๆ หลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้รายการที่22นะคะ รายการที่23นะคะ พระสมเด็จนะคะ สีเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเก่ามากพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จดูเก่ามากเลยนะคะ รายการที่13นะคะพี่ๆค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ พระสมเด็จรายการที่23นะคะ รายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นพระสมเด็จนะคะ แล้วก็เขาแปะเหมือนคล้ายๆแผ่นทองนะคะ เป็นสีทองๆตรงนี้ด้วย สวยมากเลยเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จรายการที่24นะคะ อันนี้รายการที่24นะคะพี่ๆ จบไปแล้วนะคะใน EP ที่111นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 099-0567929 นะคะ ID Line MILKM2560 นะคะ หรือว่าจะแคปที่หน้าจอแล้วก็สแกนที่ QR Code ตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่อ LINE ชื่อมิวนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอหรือว่าหนูพูดชื่อพระผิดพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมหนูได้ตลอดเลยนะ ถ้าหนูพูดชื่อพระผิดหนูขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ